สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เรามีของเล่นใหม่ จริงๆก็ไม่ใช่ของเล่นหรอกเครื่องประดับนะคะเป็นคอลเลกชันใหม่ของ Crybaby ชื่อ Cheer Up Baby นะฮะก็คือเป็นการฉลอง Pride Month นั่นเอง ก็จริงๆได้มาหลายกล่อง แต่ด้วยความที่ไมค์ก็โลภอยากจะได้สีส้ม รอบนี้ไมค์มีทั้งหมด 6 สีด้วยกันแต่สีที่ไมค์อยากได้คือสีส้ม เพราะฉะนั้นกติกาของเราวันนี้ก็คือกติกาของไมค์เองแล้วก็บังคับใช้กับไมค์เองไม่ได้บังคับใช้กับคนอื่น จริงๆวันนี้ว่าเรามีผู้ช่วยแกะด้วยก็คือพี่นัทเพราะพี่นัทแกะสวยสุด อย่าคาดหวังกับไมค์ว่าไมค์จะแกะสวยไม่สวย
ไม่สายทำลาย
ไม่ใช่ ก็เป็นเอา <laughs> จะแกะให้สวยที่สุด แล้วจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์ข้างหลังด้วย แต่ยังไม่บอกคืออะไรนะฮะ ก็สรุปวันนี้เราจะแกะจนกว่าจะได้สีส้ม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะหยุดไม่แกะแล้ว แล้วก็ส่งต่อให้พ่อแม่พี่น้อง ในรูปแบบไหนไม่บอก <laughs> โอเคแล้วเมื่อพี่นัททักทายประชาชีหน่อย
สวัสดีครับประชาชนชาวโลก
อย่างที่เคยกล่าวไปเมื่อในคลิปก่อนๆนะคะ ว่าผู้ชายบ้านนี้เป็น introvert ทุกคนไม่มีใครออกกล้องทั้งสิ้น
ครับ ออกกล้องไม่ได้ครับ
ออกกล้องไม่ได้ มีแต่คนที่อยู่เยอรมันโดนบังคับถ่ายหน้า iPad ก็เลยสุดท้ายก็ต้องโดนออกกล้องอยู่ดีนะฮะ มาแล้วฮะพี่นัทยื่นมืองามๆออกไปแล้วกล่องแรก เดี๋ยวพี่นัทจะกรีดให้แล้วมายแกะการ์ด
เลขที่ออกนะครับ
เดี๋ยวอธิบายต่อนะคะ ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด 6 สี สี Fruitis หรอ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า Fruitis ก็คือสีแดง Cymbalist ก็คือสีส้ม แล้วก็ Trumpeter น่าจะ Trumpet เนาะ Trumpeter สีเหลือง แล้วก็ Drummer น่าจะเป็นคนตีกลองสีเขียว Conductor ก็คือแต่ตาตาตา something like that <laughs> สีฟ้า
โชว์หน้ากล่องหน่อย
แล้วก็
สีหน้ากล่องสีอะไร
สีหน้ากล่องสีขาวสีแดงนะคะ ชื่อน้อง Flutist อ๋อ คนเป่าฟลุต แล้วก็ Bugler น่าจะเป็นสีม่วงเนาะ ไม่รู้มันคืออะไรอะ่ะ มันเป็นน่าจะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆ ที่อยู่ในพาเลทเขาเรียกว่าอะไรนะ วงโยธยาทิต
ถ้าจะพูดไม่ชัดก็ไม่ต้องพูดวงโย
วงโยธยาทิตถูกแล้ว ครั้งหนึ่งไมค์เคยฝันอยากเป่าฟลุตแต่ไมค์อยากได้ Cymbalist มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว พี่นัทมาแล้วกรีดมาแล้วกล่องแรก มันต้องเปิดด้านไหนนะ
ตูด
มาตูดเหรอ
ตูดนะครับ
ตูดนะฮะ ตูดออกมาแล้ว
แต่คือเปิดไปแล้วมันเฉลยตัวเองมันเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่เท่าที่ดู
พี่นัทไม่ให้น้องไมค์ลุ้นเลยอะเขาบอกว่าเปิดแล้วเฉลยตัวเองงั้นเปิดอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
ใช่เหรอ
ใช่สิ
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันมีซองลุ้งอยู่
อ๋อ
มันมีซองสีเป็นเอาว่า งั้นก่อนที่จะดูการ์ดดูอันนี้ก่อน
นี่
ข้างในจะเป็นซองสีรุ้งนะฮะ มีครบทุกสี 6 สี
เออซองสีสวยดีเนาะ
ทุกอย่างสวยหมด ถ้าเงินเรามา <laughs> หลังการ์ด เอ้ย เราต้องเปิดหน้าการ์ดก่อนดิ หน้าการ์ดอยู่ด้านนี้ ช่วง อันนี้คือสีอะไรอ่ะ มันชื่ออะไรนะอ๋อ Conductor Conductor คือสีอะไรนะพี่นัท
Conductor สีฟ้าอันนี้เห็นของจริงแล้วโคตรสวย
Conductor สีฟ้าสีฟ้า ออกมาแล้ว โคตรสวยแต่ว่ายังซื้อใจไม้ไม่ได้ ซื้อใจเบลได้ไหม
ขายเท่าไหร่ ขายเท่าไหร่ถ้าขายจะขายเท่าไหร่
ไม่บอกไม่รู้กูควรจะขายเท่าไหร่ <laughs> เรื่อง
อยากรู้ inbox มาครับ
อยากรู้ inbox มานะฮะที่วิสกี้ได้เลย
อ่า
กล่องต่อไป
มีจำกัดทั้งหมด 8กล่อง
มีทั้งหมด8กล่องสีฟ้าออกไปแล้ว1เราต้องโชว์ไหม
กล่อง
ต้องเอาไปไว้ที่เดิมปะ
กล่องที่สอง
กล่องที่2กำลังจะแกะ เดี๋ยวใส่น้องเข้าไปเหมือนเดิมแล้วโชว์การ์ดวางไว้นิดนึงแล้วกัน ดีไหม
อืม
It should be like that, right?
แล้วถ้าสีส้ม
สีส้มก็จะแกะฉีก เพราะมาเป็นจอมฉีก
ฉีกถุงเท
ฉีก โอ๊ย คว่ำอ่ะ
ไอเดี๋ยวได้ไปเอาสกอตเทปมานี่ให้
มาแปะ
เออ
วันนี้เราทำงานกันอย่างเป็นครอบครัว แต่ถ้าเกิดบริษัทไหนบอกว่าทำงานเป็นครอบครัวทุกคนหนีไปนะฮะ ไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้คอนเทนต์ Pop Mart หรือคอนเทนต์สะท้อนสังคมมาเนี่ย
เราทำงานกันแบบนี้
เป็นทีมเราทำงาน
คือเราทำงานแบบทาส
ให้ครอบครัวก็มาเป็นครอบครัว
ไม่ใช่เขาเรียกบอกว่ามันเป็นขบวนการ
Anyway, second box
เอามาพี่นะเอามา
already ค่ะ อันที่สอง
Single box ไม่เดี๋ยวมันต้องใส่การ์ดเข้าไป เดี๋ยวยับ
ก็เดี๋ยวแปะการ์ดหน้ากล่องไม่งั้นก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนไง
อ๋อ
เชิงซองลุงเหมือนเดิมแต่มันต้องเปิดยังไงนะถึงจะรู้ว่าไม่ใช่เป็นอันไหนนะ
เอาการ์ดมา
โอเคด้านนี้ มาเชิง มันจะมีอาถรรพ์แปดกล่องไม่ใช่สีส้มเลยไหมวะ <laughs> เริ่มกลัวแล้ว
มีความเป็นไปได้สูงนะครับ
อันนี้เบิร์กเบิร์กมันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือโทรโข่งทุกคน
สีม่วงป่ะ
ทุกคนจำไว้นะว่าเบิร์กอันนี้แปลว่าโทรโข่ง โทรโข่งก็คือส
ม่วงนะครับ
ีม่วง สีม่วงออกไปแล้ว สีส้มอะไรจะแตก
สวยทุกสี
พี่นัทกล่องนี้ค่ะ
อ่ะหยิบมาครับกล่องที่สาม
อย่างที่บอกว่าเรามีเซอร์ไพรส์เอาไว้ตอนท้าย
คำว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เรามีตอนท้าย
คือ secret
จะมีไหม ถ้า secret นะ
ขาย
เออขาย <laughs> ไม่ได้บอกที่กำลังจะพูดอ่ะกำลัง
ทำไมตอบสนองช้า
จะพูดถึงความประมวลคำศัพท์อยู่
อ๋อเหรอ
กำลังจะพูดถึงความรู้สึก แต่ก็คือขายอะไรขาย
ไม่เบล ไม่อย่างนี้ดิ
เอาพี่นะติดมันจะติดยังไง
เบลทำดีๆสิลูก
เออทำอะไรให้มันมีความเรียบร้อยเหมือนผู้หญิงหน่อย
เบล อันที่สองมันต้องเปิดข้างไหนนะ โอเค เปิดข้างนี้ ไม่เอาซองออกมาแล้วนะ เชิง เฮ้ย
สีเหลืองฮะ
ทำไมพี่นัทจำได้วะ
ก็ดูข้างกล่องเมื่อกี้
ไม่ใช่
Trumpeter
เพราะอันนี้อีดอกไม้
อีดอกไม้ <laughs> อันนี้คำหยาบวะเนี่ย
อีดอกไม้เราเคยได้ตัวนี้มามันซึ่งมันสีประจำตัวของมันคือสีเหลือง
ดอก อีเวนโดดอกไม้อ๋ออีดอกไม้ก็อีดอกคือคำสร้อย
แป๊บนึงนะดอกไม้ที่เบลจุ่มได้ก็บอกมันก็พูดดีๆก็ได้ทำไมต้องอีดอกไม้
แล้วมันไปจุ่มดอกกันตอนไหนวะจุ่มดอก แต่ละคำ
เอาไปติดให้พี่นัทติดเลย
ไปจุ่ม
เบลแค่ไอ้นี่แล้วก็ทำเป็นสองแล้วแปะข้างหลัง
ดอก
เอางั้นเอา
บางๆเออเอาบางๆบางๆไม่ต้องกดแน่น
อ๋อเริ่ มไม่สลับสมัครสามัคคีละกล่องต่อไป
อันนี้กล่องที่อะไรเนี่ย
นี่ถ้าอันนั้นแปะสกอตเทปเอามานี่
อ๋อ
อ๋อ
กล่องที่สี่นะครับ
กล่องที่สี่แล้ว
ซึ่งสามกล่องสีไม่ซ้ำกัน
จริงเขาว่าดอกไม้คำว่าดอกไม้เป็นสิ่งสวยงามแต่พอเอาแค่คำว่าดอกมาอย่างเดียวปุ๊บดอกออกดอกผลก็ยังเป็นเรื่องดีๆอยู่แต่แค่เติมคำแปลกๆเข้าไปนิดๆหน่อยๆอย่างเช่น
อ่า
คำมันก็เริ่มแปลกแล้วเนาะเป็นคำหยาบไม่เอาคอนเทนต์เราต้องเป็น คนใส
อย่างเช่นดอกหน้าวัว
ๆสีแดงไม่เอาเดี๋ยวเอาดอกค่ะดอกคาร์เนชั่นสีส้ม
ยิส
จริงๆวันนี้เห็นว่าใส่เสื้อสีลับเลยเนี่ย ได้ทั้งทีเหอะใส่เสื้อเรียกสีขนาดนี้แล้ว ต้องได้แต่
เราจะไม่มี
มีลางสังหรณ์
เราจะไม่ซ้ำนะฮะ
มีลางสังหรณ์
มาแล้วครับ ซ้ำแล้วหนึ่งฮะสีฟ้า
บอกเลย การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะแต่เดี๋ยวว่าแกะแล้วคุณก็ต้องรับความเสี่ยงนะ
เบลแปะข้างหน้าเลย
เอ้ยคนสุ่มลาบูบู100 ตัวไม่มี secret ยังโดนมาแล้วเลย
เออแปะข้างหน้าไม่แปะข้างหลังแปะข้างหน้าเออแปะข้างหน้า
แล้วแปะข้างหลัง
แล้วอันนี้
แปะข้างหน้าไป
8 กล่องจะไม่มีสีส้มมันจะเกิน
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีมันเป็นหกไงใช่ป่ะคือทั้งหมดมันมีเจ็ดลาย
7 ลาย
รวม secret ใช่ไหมเรามีแปดกล่องซึ่งสีมันจะซ้ำอยู่หนึ่งสี
ไม่ 6
แน่นอน100%
ใช่เหรอแต่ได้ข่าวว่าตอนที่ซื้อเขาเทรวมไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ใช่แหละแต่เราก็คาดหวังฮะ
คาดหวังว่ามันจะไม่ซ้
มึงถ้าขอโทษไม่พูดคำหยาบเจ๊เบลถ้ารอบนี้ไม่ได้สีส้มต้องไปทำบุญวัดไหนวะ
ำกระแต้มบุญก็ใช้หมดไปตั้งแต่ซี
อันนี้
เราก็ใช้
เค
เอ้ามีอะไรจะโชว์ด้วยแต่ไม่บอก
เราใช้ concept เหมือนรถยนต์ไง
อะไรอ่ะ
กำไลสีส้ม <laughs> รถคันนี้สีส้มแล้วก็แปลกไงกำไลนี้สีส้ม
ได้ด้วยเหรอ
ได้ โอ้โหอันนี้แน่นอะ
ทุกคนเงียบ เริ่มสงัด <laughs> ไม่กล่อง1กล่อง2กล่อง3กล่อง4ยังขำได้อยู่ทีนี้แม่งเหลือ4กล่องถ้ามันไม่ใช่สี <laughs> ตอนแรกอะสิ่งที่คาดหวังไว้คือแล้วเปิดมากล่องปุ๊บสีส้มเลยว้าวที่เหลือไม่ต้องแกะเป็นไงล่ะใครเป็นคนเริ่มคิดเรื่องนี้
ใครเป็นคนต้นคิดแกะเช็คการ์ดก่อน
น้องไมค์ขอโทษ น่ารู้สึกผิดมาก
<laughs> อันนี้คือรู้สึกอิน
<laughs> แต่ฉันกวน
กับ ใจทันมาก
ยังไม่ได้สีส้มเลยนะ อยากได้สีส้มอ่ะ
ถ้า secret คือขายใช่ไหม
Absolutely นี่ absolutely
ทำไมคนแกะตูดกองเครียดแล้วอ่ะแน่นเหรอ
นั่นครับ
แน่นเป็นพุงเลย
อาจจะเป็นสีส้มก็ได้
ไม่ใช่ก็ ไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าถึงเก้งเดี๋ยวหมายถึงพุงตอนนี้ก็แน่น หรือวันนี้น้องไมค์ลืมกินปลาส้มมาเจ๊ไปกินซูชิโร่มาไม่ได้กินแซลมอน
เออ
อ่ะไปแกะ
พี่นัทอย่าลุ้น อันนี้ โอเคไม่เป็นไรเราจะเล่นอีโก้แบบเปิดด้านนี้แล้วกันมา การ์ดไม่อยู่ฝั่ง อ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
แต่การ์ดอันนี้ดูยากมากเลยนะว่าสูตรมันสีอะไรทำไมล้วงแล้วการ์ดหายวะเอออยู่นี่
มันต้องดูที่ชื่อใช่ไหม
ใช่มันดูไม่ค่อยชัดดูเครื่องดนตรี
ใช่ มาดูที่หน้าก็ได้ ดูหน้าก็ได้สีเขียววะ
แม่งเออขอโทษไม่พูดคำหยาบดรัมเมอร์
ดัมเมอร์สีเขียวครับผม
สีเขียว
ซึ่งสีส้มมันคือ
มันถืออะไรสักอย่างอะ
ถืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอันนี้คือสีเขียวครับเห็นไหม บอกแล้วว่า9กล่องอ่ะมันจะซ้ำอยู่1กล่อง
โอ้ย มีของ
เอ้ย 8กล่อง
ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ
8กล่องมันจะซ้ำอยู่1
ยังดีที่ไม่เปิดมาเขียวล้วน
เอานะ มันยังไม่ถึงเวลา
สีเขียวอ่ะทุกคนสีเขียวก็มีความหมายที่ดีนอกจากคุณจะ celebrate Pride Month แล้วสีเขียวยังบ่งบอกให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนรักโลก
อืม
เกี่ยวไหม
ฉะนั้นเราต้องเอาสีเขียว
อันนี้ปลอบใจตัวเอง
ไม่ใช่ปลอบใจไม่ได้ปลอบใจตัวเอง
กล่องนี้แกะสวยครับ
ของนี้สวยงามชมยำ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  ฉันเริ่มกลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้วครับ
เฮ้ย ได้แล้ว
ใช่ไหมใช่
อ๋อรู้แล้วคำว่าทุกคนจำคำนี้เอาไว้ไอ้คำว่า คิมเบอร์ลิสเนี่ยแม่งแปลว่าฉาบ
มันคือชาม
เหมาะสมกับไมค์เพราะไมค์มันคอยขี้โวยวาย
ไม่สรุปสีส้มก็คือตีฉาบ
ชามชามชาม
ฉาบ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 ครั้งหนึ่งขอ mention ถึงบุคคลที่สี่ <laughs> มันมีคนในตระกูลพูดถึงครอบครัวนะมันจะมีคนตระกูลคนหนึ่งที่เคยตีฉาบในวงโยในอาทิตย์
หนึ่งสอง
ก็คือเฮียหนุ่ม
แล้วยังไงแล้วคือ
anyway ได้สีส้มมาปลาบปลื้มใจทีเนี้ยเนี่ย
จะแกะโชว์ไหมฮะ
จะแกะโชว์ฮะเอากล่องอันนี้ออกไปก่อนก็ได้มันขวางคางคางเริ่มห้อย
ตัวสั้น
<laughs> อันนี้สีส้มโชว์ตรงนี้ก่อนมือไม้เริ่มสั่น
ตัวสั้นนั่นเอง
นิสัยตอน
โชว์การ์ดกันโชว์การ์ดใกล้
เนี่ยการ์ดไงใกล้ๆแล้วไงโชว์ใกล้ๆอ่ะทุกคนภาษาอังกฤษวรรณคำนะคะ Kimberlis ป่าวะ ชิมไม่รู้อ่านเสียงถูกไหมอ่านผิดคอมเมนต์ได้ <laughs> Cymbalism แปลว่านักตีฉาบ
ที่ เขาบอกว่ามันซ้ำตัว สีม่วง
สีฟ้า
ม่วงไม่หรอ
อันนี้อย่างที่บอกตั้งกฎไว้
ฟ้า
เนี่ย
เอ้ยอย่าโวยวายดิ
อันนี้สีฟ้าน้ำเงิน
ทุกคนหยุดก่อนจะฉีกแล้ว
หรือเปล่าอ๋อโอเคครับ
จะฉีกแล้วทุกคนให้ความสนใจมาหน่อย
ครับผม
ดูมันทำหน้า
ฉีกแล้วนะ ทุกคนดูดีๆ ไม่ใช่ว่าซีซัวฉีกด้านนี้ ด้านนี้ฉีกให้ตายก็ไม่ได้เห็นไหม เขามีฟันอยู่ เขาเรียกฟันป่าวะ เขามีรอยอยู่
เคมบริดจ์นะครับแปลว่า
รอยตรงสีส้มด้วย ฉาบ
นักตีฉิงครับ
สรุปมันชิง พี่นัท
ฉิงครับ มันคือฉิงครับ มันคือฉิง
ไม่ใช่ฉาบเหรอ
ไม่ใช่ครับ มันคือฉิงครับ
บ้านเราอาจจะฉิงเมืองนอกอาจจะฉาบก็ได้ไหมวะ
บ้าสากล
มินิมินิฉาบ
ฉาบ
มันคือฉาบเหรอครับ
ฉาบมันคือดน ฉิงมันคือดนตรีไทยพี่นัทไอ้ชิงฉับ ชิงฉับอ่ะ
มินิฉาบไง
มินิฉาบ
anyway แกะแล้วเว้ย ขาดป่าวะเนี่ย
ขาด เฮ้ยสู้
สีส้มสวย
มันคือฉาบนะครับ
สีส้มสวย
แปลว่าฉาบนะฮะ
นี่แพนไม่ได้โปรโมทแพนโดล่า แต่คือเป็นคนที่ชอบสีส้มมาก น้องสวยมากเลย ทำให้มันชัดยังไงเนี่ย น้องสวยมากเลยดูติ้ง
ปิดหน้าตัวเอง
ปิดหน้า นี่นะคะ สวยมาก
ถ้าไม่โฟกัส
ก็คือ
ก็หาซื้อดูนะครับ จะได้รู้ว่าสีสวยยังไง
หลังจากที่ใช้แต้มบุญไปกับ secret หมดแล้ว เปิดอะไรไม่เคยได้สิ่งที่อยากได้เลย
อ่า
จนกระทั่งน้อง
จนกระทั่งเหลืออีกสองกล่องที่ยังไม่ได้แกะหลังจากที่
ไม่จนกระทั่งอี Powerpuff Girl ต้องทำไง เหมากล่อง <laughs> เหมายกบอก
ก็ยังไม่ได้
ได้ไง ไม่ได้ก็แย่แล้ว
ไม่ได้ secret ไง
ไม่ได้อยากได้ secret ไง ตัวหมายถึงตัวที่อยากได้
อ๋อโอเค
แม้จนกระทั่ง Water Party นะฮะ เราก็ยกบล็อกมาเพราะว่าเราไม่เสี่ยง แล้วจะ
ประเด็นคือยกบล็อกมาไม่ถามเจเบลก่อนนะยกมาเสร็จแล้วค่อยมาบอกทีหลัง
ไม่ เราตอนแรกเราคุยกันแล้วเหรอ
เราคุยกันว่าจะยกไม่ใช่เหรอ
ใช่ น้องมายจะยก แล้ววันต่อมาก็บกยกมาเลย
แล้วไมค์ก็ไปยก <laughs> แล้วก็ยกมาเลยแล้วก็มาบอกทีหลัง
เดี๋ยว เราต้องสมัครสามัคคีเราอยู่กันเป็นครอบครัว ยังก็ไม่จบสนูปี้อยากได้ตัวที่อยากได้ทั้ง3ตัวใน12ตัวแม่งก็ไม่ลงตัวที่อยากได้
วันนี้ สนุปปี้เติมลายบล็อกอยู่
ไอ้นี่เป็นปล่อยให้เป็นเรื่องสนูปี้ไปสุดท้ายแล้วในต่อเมื่อดวงชะตาเราไม่ได้เราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละฮะ ใส่ให้ดูนะฮะมายเป็นคนผิวเหลืองแต่ก็ยังชอบสีส้มแล้วก็เป็นข้อมือเป็นคนข้อมือเล็ก เหมือนปริโอเลยหน่อยข้อมือมายมีอยู่แค่นี้เดี๋ยวทุกคนวงข้อมือมายมีอยู่แค่นี้ อันนี้ใส่เข้าไปแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มี
มันรูดให้
แบบว่าคนข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้อยู่นะแล้วก็ลูดไป ข้อมือเด็กก็ใส่ได้เอาไม่ลูดอ่ะ
มันรูดไม่ได้วะ
ต้องลูดยังไง เอาเจ๊ลูดให้น้องไม้หน่อยดิ
มันรูดยังไงวะพี่นัท
มึงต้องลูดสองฝั่งพร้อมกันปะ
อ้าว
มันรูดสองฝั่งพร้อมกันแล้วมันไม่ได้
ทุกคนปริศนาธรรม
อะไรนะขอ
ต้องรูดทีละข้างปะ
อุ๊ย
ไอ้
เก็บเหมือนเดิมได้ฮะ อ๋อ
ไม่
อันนี้คือดึงสุดแล้วอ่ะ นี่ดึงสุดแล้ว
ไม่มันดึงอีกได้ดิ
ไม่ได้แล้ว
ฝั่งนี้มันยังได้อีกหน่อยหนึ่ง
เนี่ยอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ขึ้น ต้องดึงอันนี้ออกมาวะ
หมดแล้ว
เส้นเนี้ยไม่ได้หรอ คนทุกคน
โคตรหลวม
ไม่เงินนำพามาให้เจอของที่อยากได้เสร็จปุ๊บพอได้เจอของที่อยากได้ยังไง มันห้อยตรง มันเหลือแบบ เท่านี้เลยอ่ะ
มันต้องไปตัดสายวะ
ตัดสายเสียของ
ตัด
อันนี้เป็น แต่มันก็หล่นมาสองรอบ คนระวังดีๆนะ สิ่งนี้มันไม่แข็งแรงอย่างที่ทุกคนคิด
มันต้องไม่ใส่กาวแล้วแหละ
เดี๋ยวเราหยอดกาวใส่เข้าไปได้ครับ
ตอน เดี๋ยวเราหยอดกาวใส่เข้าไปได้แต่มันไม่ได้ชำรุดอะไรแต่อย่างใดอันนี้เลยทุกคนอันนี้ไม่ได้ยัดไส้ไปขายคนอื่น อันนี้ใส่เอง แต่แค่อยากจะเตือนใจทุกคนไว้ว่าน้องไม่ได้แข็งแรงไง
วิธีการรูดสายที่ถูกต้องนะครับ
ให้รูดยังไงมันสุดแล้ว
มันสุดแล้วใช่
อ่ะพี่นัทรูดโชว์
วิธีการรูดนะครับ ก็คือดึงแค่เส้นใดเส้นหนึ่งนะฮะ ขึ้น
มันควรจะเป็นกันแหละ
นะครับ นี่นะฮะที่ถูกต้อง
อ่ะแล้วเอาออก
เราออกชึ่
นะฮะ
ง แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่
ใส่เข้าไปใหม่
ยาวแล้วจะ20 นาทีแล้วเนี่ย
แล้วก็รูดกลับ
รูดดีๆนะฮะอย่าไปจับไอ้ตรงเหล็ก
ให้จับไอ้ตัวสายเส้นใดเส้นหนึ่งตรงกลางนะครับมือซ้ายจับปมมือขวาจับตรงเส้นกลางแล้วดึง
ใช่ค่ะใช่ เนี่ยฮะจับ
วิธีการรูดให้มันง่ายสุด
สุดแล้วก็ยังมา
หลวมอยู่นะฮะ
มันไม่เหมาะคนมือผอมจริงนะ
บะของไม่ได้เรียกมือผอมนี่เรียกมือโปลิโอ anyway
โอเค
เรา
อีกสองกล่อง
วนเวิร์มานานแล้วสองกล่องเราจะไม่แกะ
เอา
เราไม่แกะ ให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาคนที่รับต่อ
ใครอยากได้จุ่มนะครับ ตอนนี้มี2กล่องที่เหลือจุ่มว่าจะได้ secret หรือสีที่ยังไม่ออกตอนนี้คือสีแดงกับสีเหลือง เอ๊ะ เหลืองออกยังเหลืองออกแล้ว
หรือควรจะแกะ
จริงๆก็อยากให้แกะเลยนะเพราะในไหนๆมันก็แกะมาแล้วอ่ะ
เหลือสีแดง ตอนนี้เหลือสีแดงนะครับที่ยังไม่ออก กับ secret ยังไงฮะ
10 9 anyway ไปตกลงกันสองสามีภรรยาอ้าวนี่น้องคือใครสวัสดีน้องน่ารักมาก ไม่ได้เก็บหรอกแต่ใครอยากได้ทักมาส่งต่อนะ อันนี้ด้วย Pride Month เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเฉลิมฉลองอันนี้ไมค์ก็ขอฉลองแบบ เล็กๆ แต่ก็ยังคิดไม่ตกว่ามันใหญ่ขนาดนี้ ก็เราซื้อเผื่ออนาคตจะโตอีกไหมวะ เอาจริงๆว่าตอนเวลาน้ำหนักขึ้นเนี่ยข้อมือไม่เคยใหญ่ขึ้นเลย ก็ยังแบบเล็กเหมือนเดิมก็เป็นแบบว่าเป็นปัญหาที่มายจัดการไม่ได้แล้วก็ปล่อยมาเถอะ วันนี้เอาไงเนี่ยอีก2กล่อง
เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไรฉาบอ่ะมาเก็บการ์ดทำไมไป
ฉาบของน้องไมายไงเอากล่องมาดิอ๋อโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงสองอันนี้จะยังไงเนี่ย
แกะไปก็ได้ เพราะไหนๆมันก็แกะแล้ว
อ้าว เอาพี่นัทเจ๊เบลมันอยากลุ้นจุ่มอ่ะ
แกะไปเลย
เราก็สนองนิดคุณวิสการนะฮะ น้องน่ารักนะเนี่ยอุ๊ยน้องน่ารัก <laughs> น้องเกือบหลุดมือ <laughs> น้องน่ารัก texture มันจะเป็นขนขนเส้นเส้น ตัวนี้เอาไปห้อยตัวนี้น่าจะตัวเท่าๆลาบูบูป่ะ
น่าจะพอๆกันความสูง
ใช่ plush doll pendant แล้วเดี๋ยวพี่นัทก็แกะอันนี้ด้วยเลยก็ได้นะครับ เล็ก2กล่องอันนี้ไม้ก็ใส่โชว์ไปนะฮะให้เห็นใกล้ๆเห็นความ
อันนี้เก็บได้ปะ
น่ารัก ของน้องไม้ด้วยนะ
อันนี้เก็บได้ไหม
เก็บเลยก็ได้ เอามาออดก่อนก็ได้
กล่องที่
กล่องที่
7
7ทุกคนหายใจกันลึกๆ เช็คการ์ดแบบไม่ตื่นเต้นแรงสิ้นน้องมาว่า ทรัมเป็ตใช่หรอ
สีเหลืองฮะ
ทรัมเป็ตเตอร์สีเหลือง
32แล้ว
ซ้ำสองสีแปดมันซ้ำสองถูกแล้วปะถ้าไม่มีซี
อ่ะ
ทรัมเป็ตเตอร์แล้วก็อันสุดท้าย
ใครอยากได้สีแดงไปหาซื้อนะครับเพราะกล่องสุดท้ายเราต้องได้ secret แน่นอนครับ
ทุกคนสวดมนต์ ถ้าอยากได้ secret ต้องมาฉีกอันนี้
<laughs>
Crybaby เมื่อไหร่จะมีเพลงประกอบอะลาบูบูยังมีแล้วเลย
เออทำไมมันยับอย่างเงี้ย
เฮ้ย
โหย มันเกินไปแล้ว
อันนี้สีอะไรอะ สีม่วง
มันเกินไปแล้ว
เท่ากับสีม่วงมา3เลย
ก็อยากจะบอกเล่าให้ฟังคร่าวๆนะว่าตอนที่ซื้อก็คือเขาเอาทุกอย่างมารวมกันหมด เพราะฉะนั้น่ถึงแม้ว่าจะเขาเรียกว่าไงอะซื้อครบ
ใช เราก็ไม่ได้วัดดวง
6 กล่องเนาะก็ไม่ได้หมายความว่าจะได้ครบทุกสี
อ่ะเรียงที่มันซ้ำกัน
ใช่ไหมถ้าซื้อหน้าช็อป
ใช่ เพราะตอนนี้
ตอนนี้เราไม่มีสีแดง ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่เราไม่มีฟรุตทิส
สีแดงไม่ออกครับ
สีแดงไม่ออก
สีแดงน่าจะไปกับคนอื่นแล้วแหละ
ไม่รู้ว่าเขา ทำยังไงแต่ anyway วันนี้ก็ตามนี้นะฮะสีส้มน้องมาไปไหนแล้ววะการ์ดอะ
อยู่หลังโทรศัพท์นี่
การ์ดนะฮะ เราจะปิดไปด้วย นี่แล้วก็อวดน้อง น้องน่ารักขนาดนี้มาหาบ้านให้น้องเร็วไม่ใช่ รับน้องกลับบ้านเร็ว แต่อันนี้ไม่ให้ มีสีส้มอันเดียวด้วยนะ
อืม
ไปนิ้วหมายมือ บ๊ายบายไหมไปลามาว่าในสิสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบได้แห้งมาก บ๊ายบาย <laughs>